Knowledge for Healthy Mind ความรู้คู่สุขภาพใจกับ Mindfully Yours by ooca Napoleon Hill เคยกล่าวไว้ว่า ความกลัวเป็นแค่มายาคติที่เราสร้างขึ้นมา แต่จะทำอย่างไร ถ้าเราไม่รู้ว่าสาเหตุของความกลัว ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเป็นปกติหรือไม่ปกติ ยิ่งถ้าความกลัวนั้นเกี่ยวโยงกับเรื่องความสัมพันธ์ การหาทางออกก็ดูจะยากขึ้นไปอีก วันนี้เราอยากพาทุกคนมาสร้าง healthy relationship ไปด้วยกัน โดยเริ่มจากการขจัดความกลัวที่อยู่ในใจ ก่อนอื่นเราต้องแยกโรคกลัวความรักกับโรคกลัวการมีเซ็กส์ออกจากกันก่อน สองอาการนี้ไม่จำเป็นต้องเกิดร่วมกัน โรคกลัวความรักคือเรารู้สึกกลัวการมีความรัก หรือการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น ทำให้ไม่กล้าเปิดใจ ในบางกรณีอาจถึงขั้นรุนแรง ส่งผลต่อการใช้ชีวิต ในขณะที่โรคกลัวการมีเซ็กส์หรือไม่มีความอยากทางเพศ เป็นเรื่องละเอียดอ่อน และมีปัจจัยมากมายมาเกี่ยวข้อง ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องแสดงอาการเหมือนกัน กลัวในสิ่งเดียวกัน เพียงแต่ความกลัวนั้น มันเกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศเท่านั้นเอง เช่น กลัวการมีเพศสัมพันธ์ จีโนโฟเบีย กลัวการถูกสัมผัส แฮฟฟีโฟเบีย กลัวการสอดใส่ วาจินิสมุส และกลัวความลามก พาราโฟเบีย เป็นต้น ทั้งสองอาการคล้ายกัน คือไม่ได้มีสาเหตุชัดเจนว่าทำไมเราถึงกลัว บางคนกลัวเพราะถูกสอนตั้งแต่เด็กว่าเรื่องเพศนั้นน่ารังเกียจ ไม่ควรพูดถึง เป็นผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัว บางคนเคยผิดหวังในความรัก หรือไม่ได้รับการตอบสนองที่เหมาะสม ถูกทอดทิ้ง ถูกละเลย ทำให้มีแผลในใจ ซึ่งไม่ได้รับการเยียวยา ทำให้เราไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับผู้อื่นได้
A few moments later.
สวัสดีค่ะปิยนุชชมพูกานะคะ นักจิตวิทยาค่ะ ปัจจุบันปฏิบัติงานด้านจิตวิทยา เน้นการตรวจประเมินทางจิตวิทยาและจิตบำบัด จบการศึกษาประกาศนียบัตรด้าน Clinical Sexology ค่ะหลายคนอาจจะสงสัยอะค่ะว่าเมื่อไหร่ล่ะที่ตัวเองถึงจะเรียกได้ว่าอยู่ในระดับความกลัวที่มันมากกว่าปกติ เพราะว่าจริงๆความกลัวเนี่ยมนุษย์อะมันก็สามารถที่จะกลัวได้นะคะในหลายๆสถานการณ์และจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นอารมณ์ตามธรรมชาติ ที่จริงๆแล้วก็อาจจะให้ประโยชน์ด้วยในบางครั้ง เพราะว่าก็เวลาที่เราเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเรากลัวขึ้นมาเนี่ย ก็จะทำให้เราแบบหลีกหนีทำให้หลุดพ้นจากอันตรายโดยเร็วเนาะ ทีนี้เนี่ยในกรณีที่เรารู้สึกกลัวอย่างมากกว่าปกติเนี่ย มันอาจจะหมายถึงการที่เราเนี่ยกลัวมากๆแบบ intense fear อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความกังวลใจร่วมไปด้วยนะคะ โดยหลายคนอาจจะเคยชินกับความกลัวต่อสิ่งของ หรือกลัวสถานการณ์บางอย่าง อย่างเช่น กลัวสัตว์ กลัวผลไม้ กลัวความสูง กลัวที่แคบ กลัวเลือดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ พวกนี้อาจจะไม่ได้ทำอันตรายอะไรต่อเราโดยตรงก็ได้ แล้วก็จริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องกลัวขนาดนั้นก็ได้ ในบางครั้งเนี่ยค่ะ การกลัวเนี่ยอาจจะหาสาเหตุไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทำไมเราจะต้องกลัวสิ่งกระตุ้นพวกนั้นเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ความกลัวที่มากเกินไปจนผิดปกติเนี่ย มันก็จะมีคำคำหนึ่งต่อท้าย อย่างเช่นคำว่า phobia เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีความกลัวในรูปแบบอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่นใน part ของ sexual phobia นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะกล่าวถึง genophobia แล้วก็ erotophobia นะคะ ซึ่งความหมายของมันเนี่ยก็คือการ fear of sex นะคะ แล้วก็ fear of sexual intimacy นะคะ เวลาที่เผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้กลัวเนี่ย ในบางคนนะอาจจะแค่คิดภาพขึ้นมา ทั้งที่อาจจะยังไม่เคยเจอเหตุการณ์จริงอะไรก็ตามเนี่ย ก็จะทำให้รู้สึกกลัวอย่างมาก อย่างเช่นในสถานการณ์ที่ตนกำลังประกอบกิจกรรมทางเพศอยู่นะคะ หรืออยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะ intercourse ก็อาจจะรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างมาก โดยความกลัวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นความกลัวที่รุนแรงมากๆ จึงมีความยากลำบากที่จะพยายามข่มหรือผ่อนคลายมันลงทันที อีกทั้งยังมีอาการทางกายที่อาจจะเกิดร่วมกันได้นะคะ อย่างเช่นรู้สึกวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ใจสั่นหายใจหอบถี่รวมถึงเหงื่อแตก หลังจากนั้นเนี่ยก็จะพยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เป็นสาเหตุกระตุ้นให้เกิดความกลัวอันนี้ค่ะ คือถ้าเกิดมีอาการดังต่อไปเนี้ยก็อาจจะมีภาวะ ที่กล่าวมานี้ก็ได้ ในรายที่มีอาการเกี่ยวกับ psychological issue ที่มันชัดเจนนะคะ แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยจากจิตแพทย์แล้ว อย่างเช่น เดิมเป็นโรควิตกกังวล โรคซึมเศร้า หรือโรคอื่นๆอยู่เนี่ย การรักษาด้วยยาเพื่อบรรเทาอาการของโรคเป็นตัวเลือกที่สำคัญอันนึงค่ะ แต่ว่าวันนี้นักจิตวิทยาจะยังไม่สามารถบอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวยาได้นะคะ ส่วนเรื่องของการรักษาด้านจิตใจ แล้วก็การปรับพฤติกรรมเนี่ย ก็เป็นการรักษาที่สามารถทำได้เช่นกัน และจริงๆแล้วก็ยังมีโมเดลสำหรับให้คำปรึกษาด้านสุขภาพเพศโดยเฉพาะด้วยนะคะ มันเรียกว่า PLISSIT model อะค่ะ ซึ่งมันจะอยู่ใน sex therapy นะคะ ซึ่งจะมีความเฉพาะเจาะจงลงไปสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่อง sexual dysfunction ด้วยนะคะ แต่ว่าการบำบัดอันเนี้ยจำเป็นที่จะต้องมีการฝึกปฏิบัติร่วมด้วย แล้วก็วิธีการบำบัดที่นับเป็น standard method อีกอันนึงที่เรารู้จักกันดีในไทย ก็คือจิตบำบัดด้านความคิดและพฤติกรรม หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ซี บี ที นะคะโดยการบำบัดอันเนี้ยก็จะชวนให้คนไข้เนี่ยทำความเข้าใจความคิดอารมณ์พฤติกรรมของเรานะคะ เรียนรู้ที่จะจับปฏิกิริยาทางกายที่เกิดขึ้น เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่เข้ามากระตุ้นเราให้รู้สึกกลัว สอนให้บรรเทาความเข้มข้นของความรู้สึกนั้น นอกจากนี้ก็จะชวนให้ได้คิดในมุมมองอื่นๆ ต่อความรู้สึกกลัว หรือสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกกลัวหรือกังวล ซึ่งในกรณีนี้ก็คงจะต้องให้ความรู้เกี่ยวกับ sex education ด้วยซึ่งจะมีประโยชน์ในการควบคุมสิ่งที่ตัวเองพอจะควบคุมได้และจัดการสถานการณ์ที่พอจะจัดการได้ การทำจิตบำบัดอันนี้อาจจะใช้ระยะเวลาแตกต่างกันไปในแต่ละราย ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยของความกลัวหรือสถานการณ์เฉพาะนั้นค่ะ ส่วน sexual exercise นะคะ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถแนะนำให้กับ client ได้นะคะ โดยถ้า client เนี่ยเผชิญกับ sexual phobia โรคที่ได้ยินบ่อยๆนะคะ ก็คืออย่างเช่น vaginismus นะคะ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นในผู้หญิง ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดมี sexual behavior อย่างเช่นการกอดจูบอะไรแบบเนี้ย ก็จะ flow ได้ตามปกติเลย แต่เมื่อจะต้องมี intercourse เนี่ย ก็จะเริ่มมีปัญหา โดยกล้ามเนื้อเนี่ยจะหดตัวอย่างไม่สามารถควบคุมได้ หรือเมื่อช่องคลอดไม่เปิดมากพอเนี่ยก็อาจจะทำให้รู้สึกเจ็บปวด แล้วก็ไม่มีความสุขจนนำไปสู่ความรู้สึกกลัวกังวลนะคะ แล้วก็ต้องการหลีกเลี่ยงกิจกรรมดังกล่าวในภายหลัง ถ้ามีภาวะนี้เนี่ยอาจจะทำให้รู้สึก insecurity นะคะ รู้สึกว่า low self esteem นะคะ ส่วนการมองคุณค่าของตัวเอง ก็อาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีพอ ไม่มีคุณค่าเพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนในกลุ่มคนที่ยังโสดเนี่ยก็จะกังวลว่าตัวเองเนี่ยไม่ควรมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับใครหรือเปล่า มันก็เลยส่งผลให้ไม่กล้าเปิดใจให้ใคร ไม่กล้ามีความสัมพันธ์เนาะ ส่วนในคนที่มีคู่ครองเนี่ย ก็ สิ่งที่รบกวนโดยตรงเลยก็คือเรื่องของ romantic relationship เนาะ ซึ่งก็อาจจะส่งผลต่อเนื่องไปสู่ปัญหาความสัมพันธ์กับ partner หรือคู่รักอะค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วอะค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีงานวิจัยนะคะ ที่บอกว่าภาวะพวกนี้ค่ะ ก็อาจจะนำไปสู่โรคทางจิตเวชอื่นๆด้วย เช่นกัน อย่างเช่น anxiety disorder หรือว่า depressive disorder ประมาณนี้ค่ะ จริงๆ ถ้ารู้สึกสงสัยหรือรู้สึกเครียดที่ต้องมีกิจกรรมทางเพศเนี่ย ก็สามารถเข้ามาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้เลยนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยอยากให้การพบผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยง่ายเหมือนตอนที่เราตัดสินใจไปคลินิก ตอนที่เรารู้สึกเป็นไข้จริงๆมันง่ายแบบนั้นเลยค่ะ การช่วยกันทำความเข้าใจเรื่องที่สงสัยหรือสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาเนี่ย แล้วเราร่วมกันหาทางแก้ไขจริงๆ น่าจะดีต่อการรักษาความสัมพันธ์ แล้วก็รักษาชีวิตคู่นะคะ เพื่อทำชีวิตให้มันมีความสุขในทุกๆวัน ทุกท่านสามารถติดตามรายการ Mindfully Yours by ooca ได้ที่ช่องทาง YouTube รวมถึงติดตามคอนเทนต์ดีๆได้ที่ Facebook Page ooca นะคะ O O C A Instagram แล้วก็ Twitter นะคะหากสนใจพูดคุยกับจิตแพทย์และนักจิตวิทยา สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ooca หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อูก้า ดอท ซี โอ ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ ooca ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อย่าลืมเรื่องของใจให้เรารับฟัง